สวัสดีครับนักเรียนครับหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีของการเขียนโปรแกรมไปค่อนข้างมากนะครับด้วยหลายเทปวิดีโอด้วยกันนะครับ วันนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมเบื้องต้นกันง่ายๆลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนเห็นบนจอภาพอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นออนไลน์ C Compiler นะครับหรือว่าตัวแปลภาษา C แบบออนไลน์นะครับซึ่งสามารถที่จะใช้งานบนอุปกรณ์มือถือแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลยนะครับนะตอนนี้ครูก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ถ้านักเรียนต้องการที่จะทดลองทำตามนะครับนักเรียนสามารถที่จะเปิดดูเทปวิดีโอย้อนหลังนะครับไปที่วิดีโอหมายเลข2นะครับครูก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัวแปลภาษาตัวนี้เอาไว้ให้แล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูกันนะครับ ในโปรแกรมที่นักเรียนเห็นเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างของภาษา C ซึ่งเคยอธิบายให้ฟังในเบื้องต้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ในบรรทัดที่ 13 เนี่ยก็จะมี คำสั่งคำสั่งหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญแล้วก็ใช้บ่อยมากนะครับก็คือคำสั่ง printf นะครับ คำสั่ง printf นี่ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้แสดงผลบนจอภาพนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเรียนคำสั่ง printf ที่มีรหัสควบคุมอีกหลายๆแบบนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับครูก็จะเขียนโปรแกรมเบื้องต้น โปรแกรมหนึ่งนะครับ โดยการกำหนดค่าตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเป็น โดยการประกาศค่าตัวแปรขึ้นมา1ตัวนะครับก็คือตัวแปรชื่อ a เป็นจำนวนเต็มหรือว่าเป็น integer นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ ให้ค่าไปเลยนะครับเป็นค่า 89 นะครับ ค่า 89 ในบรรทัดที่ 13 นะครับก็จะเป็นการระบุค่า เป็นตัวเลข 89 เนี่ยซึ่งเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปร a นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลอง print เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบแสดงค่าตัวแปร a เนี่ยนะครับขึ้นมาบนจอภาพตอนที่ตัวโปรแกรมนั้นถูกแปลเสร็จแล้วแล้วก็ เริ่มต้นทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับครูเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี ตัวโค้ดโปรแกรมหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่2บรรทัดนะครับก็คือ บรรทัดที่ 13 เนี่ยอธิบายไปแล้วส่วนนี้เรามาดูบรรทัดที่ 14 นะครับในบรรทัดที่ 14 เนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า ในบรรทัดที่ 14 นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า ภายในเครื่องหมาย double quote นะครับ หรือเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะครับ ครูก็จะเขียน เป็น a มีค่าเท่ากับแล้วก็ %d นะครับ ตัว %d นะครับ ก็คือรหัสควบคุมการแสดงผลนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้ นะส่วนข้อความอื่นนะครับ ที่เป็นตัวอักษรสีเขียวเนี่ยจะอยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ก็จะเป็นข้อความธรรมดานะครับ ที่เดี๋ยวมันจะแสดงขึ้นมาในหน้า output นะครับ นะแล้วก็ต่อจาก เครื่องหมาย double quote นะครับ หรือเครื่องหมายคำพูดเนี่ยก็จะมีคอมมาแล้วก็ตัวอักษร a ซึ่งตัวอักษร a ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ปรากฏอยู่ในการประกาศในบรรทัดที่ 13 นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะ ทีนี้เราจะทดลองรันนะครับ ทดลองรันโดย ครูลบอันนี้ขึ้นไปดีกว่านะครับ จะได้เห็นหน้าจอชัดๆหน่อย ทดลองรันก็กดปุ่มรันสีเขียวที่อยู่มุมบนด้านซ้ายนะครับ หลังจากที่รันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีกรอบด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาด้านบนให้ดู อย่างนี้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ ช่องที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นผลของการทำงานที่เราเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ ทีนี้ จะให้เราดูว่าบรรทัดที่ 6 นะครับ บรรทัดที่ 6 นะครับ เวลาที่เราสั่งแสดงผลลัพธ์ของตัวโปรแกรมเนี่ยนะฮะ มันก็จะแสดงตามสิ่งที่เรากำหนดเข้าไปนะครับ ทีนี้ในข้อความที่อยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรนะครับ ก็จะมีข้อความว่า a มีค่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะ แต่ทีนี้ตัวเลขของเราเนี่ยก็คือตัว %d เนี่ยซึ่งเป็นตัวเลข 89 เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยค่าที่มีอยู่ในตัวแปร a นะครับ เพราะฉะนั้นรหัสตัว %d เนี่ยมันก็คือค่าที่มีอยู่ในตัวแปร a นั่นเองนะครับ ทีนี้สมมุติว่าครูเนี่ย ลบตัว %d ออกไปนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ก็คือ a มีค่าเท่ากับ แล้วก็จบแล้วนะครับ เวลาเราดูว่ามันจบเนี่ยก็คือดูที่ เครื่องหมาย double quote นะครับ ก็คือในภายในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยก็คือ สิ้นสุดแล้วนะครับ ตัวอักษรที่เราอยากจะแสดงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ภายในเครื่องหมายคำพูดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ก็จบแล้วนะครับ ทีนี้ลองกดรันดู ตรงนี้ ทีนี้ ผลลัพธ์ของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี warning ตัวอักษรสีเหลืองอยู่นะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ค่าตัวแปรลงไปด้านหลังเครื่องหมายคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูลบออกนะครับปิดเหลืออยู่แค่นี้นะครับ กดรันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ตัวหนังสือคำเตือน warning เนี่ยจะหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราค้างชื่อตัวแปรไว้โดยที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำเตือนขึ้นมา จะเห็นว่าผลลัพธ์ของโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น a มีค่าเท่ากับนะครับ ก็ตามสั่งนะครับ เพราะว่าบรรทัดที่6เนี่ยเราสั่งแค่นี้มันก็เลยแสดงมาแค่นี้ ทีนี้เอาใหม่นะครับ ครูใส่เป็น %d ลงไปนะครับ แล้วก็พอเราใส่ %d ลงไปตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ชื่อตัวแปรต่อท้ายนะครับ มันจะเป็นยังไงลองดู ถ้าเราใส่ %d ลงไปแต่เราไม่ใส่คอมมาแล้วก็ชื่อตัวแปรต่อท้ายนะครับ ผลก็คือว่ามันเอาอะไรมาแสดงให้เราดูก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ระบุตัวแปรใดๆที่จะเอามาแทนค่าไอ้เจ้าตัว %d ตรงนี้นะลองกดรันอีกครั้งหนึ่งดูซิว่ามันจะเป็นตัวเลขเดิมไหมครับจะเห็นว่าตอนนี้พอหลังจากที่เรากดรันลงไปหลายครั้งเนี่ยนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไป แสดงว่ามันเอาตัวเลขอะไรมาแสดงให้เราก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นตัวเลขอะไรนะถ้าจะทำให้ถูกนะครับ ทำให้ถูกเลยเนี่ยโอเค ถ้าจะเขียนโปรแกรมให้ถูกนะครับ ก็ใส่ชื่อตัวแปรลงไปให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าให้เอาค่าที่อยู่ในตัวอักษร A เนี่ยมาแสดงให้เราดูนะครับกดรันไปตอนนี้ก็จะเอาค่า 89 ที่อยู่ภายในตัวอักษร A เนี่ยมาแสดงให้เราดูแล้วนะครับสมมุติว่าครูใส่ตัวแปรที่เป็น double นะครับ เข้าไปแล้วบอกว่าเป็น b ตัวแปร double เนี่ยจะเป็นตัวแปรที่ใช้เก็บข้อมูลเป็นเลขทศนิยมนะครับครูก็ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าครูอยากจะแสดงค่าตัว double เข้าไปถ้าครูอยากแสดงค่าตัวเลขทศนิยมออกมาบนจอภาพนะครับเราจะใช้ตัว %d เนี่ยไม่ได้นะครับนะเพราะว่า %d เนี่ยเขาก็จะใช้สำหรับตัวแปรที่เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นเลขทศนิยมเนี่ยก็จะใช้ %f นะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงค่าเลขทศนิยมนะครับลองกดรันดูนะครับ ก็จะได้ค่าที่เป็นเลขทศนิยม ตอบออกมานะครับ ตอนนี้ ทีนี้ตัว โปรแกรมเนี่ยมันยังไม่ถูกนะครับ เนื่องจากว่าตรงคำสั่ง print ตัวนี้เราใช้เป็น a เท่ากับถ้าจะทำให้ถูกก็ต้องเป็น b เท่ากับนะครับ เป็น ค่า b เท่ากับกดรันใหม่อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะแสดงค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรที่เป็นเลขจำนวนเต็มก็คือ integer นะครับ int เนี่ย เราใช้ ให้เราใช้ตัว %d นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นเลขทศนิยมเนี่ยให้ใช้ %f ในการแสดงผลนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากว่าเราใช้ ตัว %d เนี่ย ผิดไป นะครับครูก็จะสมมุติว่าเราใช้ผิดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับบรรทัดแรกเนี่ยใช้ %f มันก็จะแสดงผลได้ถูกต้องนะครับ ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยใช้ %d ดูซิว่ามันจะ ให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ กดรันแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่าที่แสดงผลเนี่ยมันผิดนะครับ ก็คือ ตัวเลขชุดแรกเนี่ยจะแสดงผลถูกต้องนะครับ ส่วนตัวเลขชุดที่2เนี่ยแสดงผลผิดนะครับ ทีนี้ ครูลืมใช้รหัสขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเดี๋ยวขอเติมรหัสขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ รหัสขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ยเขาจะเรียกว่ารหัส backslash n นะครับ ครูก็จะเติมลงไปนะครับ ต่อท้ายตัว %d นะครับลองรันใหม่อีกทีหนึ่ง ลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า ตอนแรกเนี่ยนะครับ เราสั่ง %f นะครับ ค่าที่มันปริ้นออกมาให้เราเนี่ยมันก็ถูกต้องนะครับ ก็คือ 15.32 นะครับ แล้วก็แถมยังมีจุดทศนิยมอีก 4 ตำแหน่งด้วยคือ 0000 นะครับ แถมมาด้วยนะครับ แต่ว่าในคำสั่งบรรทัดที่ 8 เนี่ย มันยังผิดอยู่นะครับ เพราะว่า ค่าที่เก็บไว้ในตัวแปร b เนี่ยมันเป็นเลขทศนิยม แต่เวลาที่เราสั่งแสดงผลเนี่ยเราสั่งเป็น %d นะครับ ซึ่งเป็นรหัสในการแสดงเลขจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น ค่าที่ส่งให้กับมันเนี่ยซึ่งเป็นทศนิยมเนี่ยมันก็เข้าไปสู่ตัวแปร %d เนี่ยนะครับ ก็คือผิด นะครับ ผลก็คือมันเอาตัวเลขอะไรออกมาให้เราก็ไม่รู้นะครับนะซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้บรรทัดนี้ให้ถูกต้องเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น %f นะครับ เหมือนบรรทัดที่ 17 มันก็จะออกผลมาถูกแล้ว นะเป็นแบบนี้นะครับนะ โอเคทีนี้ถ้าเราลองปรับเปลี่ยน ค่าบางอย่างในรหัสควบคุมการแสดงผลนะครับยกตัวอย่างเช่นด้านหลังอักษรเปอร์เซ็นต์นะครับครูก็เติมจุด2ลงไปนะครับต้องมีจุดด้วยนะครับตรงนี้ นะครับถ้าไม่มีจุดก็ไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นรหัสควบคุมการแสดงผลนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์จุด 2f นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์จุด 2f นะครับ กดรันดู มันจะเป็นยังไงครับก็คือตัวจุด 2f เนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถที่จะกำหนดตำแหน่งทศนิยมลงไปได้ว่าต้องการแสดงผลจุดทศนิยมเนี่ยกี่จุดนะครับ ทีนี้เอาใหม่นะครับถ้าสมมติว่าต้องการทศนิยม4ตำแหน่งเราก็จะเปลี่ยนเป็นจุด 4f นะครับจุด 4f กดรันครับ ถ้าอยากได้ทศนิยม4ตำแหน่งก็จะเป็นรหัสแบบนี้นะครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียดสักนิดนึงนะครับว่านอกจากไอ้เจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ d กับเปอร์เซ็นต์ f ตัวนี้มันยังมีตัวเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างอื่นอีกนะครับรหัสควบคุมการแสดงผลนะครับหรือว่า Control Format Code เนี่ยนอกจากจะมีเปอร์เซ็นต์ d นะครับตัวนี้กับเปอร์เซ็นต์ f นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ d เนี่ยเมื่อกี้ครูอธิบายว่าเปอร์เซ็นต์ d เนี่ยใช้สำหรับการเก็บเลขจำนวนเต็มนะครับที่เป็น integer หรือว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ f นะครับก็จะเป็นเลขทศนิยม ทีนี้ถ้าเป็นรหัสรูปแบบอย่างอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ c นะเปอร์เซ็นต์ c ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ c นะเปอร์เซ็นต์ c เนี่ยใช้แสดงตัวอักษรแต่แสดงเพียงแค่1ตัวนะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ ld จะใช้แสดงเลขจำนวนเต็มชนิด long นะครับ เปอร์เซ็นต์ e ใช้แสดงจำนวนจริงแบบ exponential นะครับ exponential ก็คือพวก10 ยกกำลัง ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่น 10 ยกกำลัง 3 อะไรพวกนี้เป็น exponential นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ g เปอร์เซ็นต์ g ก็จะเป็นการแสดงเลขทศนิยมเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์ i ใช้แสดงเลขจำนวนเต็มนะครับ คล้ายๆกับตัวเปอร์เซ็นต์ d นะ ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการแสดงตัวเลขฐาน 8 ออกมานะครับ ก็จะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ O นะครับ ตัวนี้ตัว O นะ ส่วนถ้าเราต้องการแสดงข้อความนะครับ ไม่ใช่ 1 ตัวอักษรนะ แต่เป็นข้อความ ข้อความนี้ก็คือ อักษรหลายตัวนะครับ ให้ใช้เปอร์เซ็นต์ S ทีนี้มาดูอีก 2 ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือถ้าเป็น %u ก็คือแสดงตัวเลขจำนวนเต็มที่มีค่าบวก นะแต่ถ้าเป็น %x ก็คือแสดงเลขฐาน 16 ออกมา ตัวที่นักศึกษาจะใช้บ่อยนะครับ อย่างที่บอกก็จะมี %d ตัวนี้นะครับ แล้วก็ %f ตัวนี้นะครับ %c %s นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยนะครับ ก็ควรจำให้ได้นะฮะ4ตัวนะครับ